ช่วงนี้ประเทศไทยเรายังอยู่ภายใต้คำเตือนเรื่องของฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะคะย้อนไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะที่เกิดพายุฝนในพื้นที่ตลาดไทยเจริญจังหวัดพิษณุโลกสร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินเป็นจำนวนมากนะคะคุณแอมจะพาไปถอดบทเรียนและหาแนวทางป้องกันกันค่ะ
สำหรับปรากฏการณ์ทางสภาพอากาศที่เราเห็นบ่อยครั้งนะคะหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของพายุฤดูร้อนค่ะที่เวลาเกิดแล้วนะคะก็สร้างความเสียหายเป็นอย่างมากเลยทั้งต่อชีวิตและต่อทรัพย์สินของประชาชนด้วยนะคะทีนี้ในช่วงนี้เนี่ยที่ยังเกิดเหตุการณ์ได้บ่อยครั้งก็เลยต้องมีคำเตือนกันออกมานะคะในเรื่องของการดูแลสภาพแวดล้อมรอบๆบ้านของเรารวมไปถึงวิธีการหลบภัยด้วยถ้าเกิดพายุนะคะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาที่อำเภอเมืองของจังหวัดพิษณุโลกค่ะที่ตลาดไทยเจริญนะคะก็ปรากฏว่าเกิดฝนกระหน่ำลงมาค่ะและนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะซึ่งตอนแรกเนี่ยยังเห็นรถอยู่เลยค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นค่ะด้วยความหนักความรุนแรงของทั้งฝนและลมของพายุในครั้งนี้นะคะแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยค่ะว่าตกลงมาตรงไหนบ้างซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ยเป็นกล้องที่อยู่ตรงบริเวณตลาดเลยและนี่คือสภาพหลังจากที่พายุพัดผ่านพ้นไปแล้วนะคะก็จะเห็นว่าความเสียหายเนี่ยเกิดขึ้นเป็นอย่างมากเลยมีทั้งเรื่องของหลังคาถล่มเสาไฟฟ้าหักโค่นไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้างแล้วที่สำคัญมีผู้บาดเจ็บสาหัสถึงสี่คนจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นด้วยนะคะพอหลังจากเกิดเหตุการณ์แล้วก็มีการคำนวณเรื่องของมูลค่าความเสียหายนะคะก็ปรากฏว่าไม่ต่ำกว่าสิบล้านบาทเลยค่ะทีนี้สิ่งที่เป็นสิ่งใกล้ตัวแบบนี้นะคะก็เลยมีคำเตือนออกมาพาคุณผู้ชมไปดูกันนะคะเป็นข้อมูลจากกรมอนามัยค่ะถึงเรื่องของการที่จะดูแลตัวเองป้องกันทรัพย์สินของตัวเองในช่วงระหว่างที่ก่อนที่จะเกิดพายุด้วยนะคะ สำหรับการรับมือกับพายุฝนอย่างปลอดภัยเรียนรู้ป้องกันอันตรายค่ะเป็นข้อมูลจากทางด้านของกรมอนามัยนะคะหนึ่งแน่นอนสิ่งที่เราควรจะทำก็คือเรื่องของการติดตามพยากรณ์อากาศเรื่องของการประกาศเตือนต่างๆจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะที่สำคัญต้องระวังในช่วงนี้ก็คือเรื่องของข้อมูลเท็จเรื่องของข่าวลวงต่างๆก็ต้องเช็คซ้ำกันหลายๆครั้งนะคะเพื่อให้ข้อมูลนั้นเป็นไปตามความเป็นจริงเพื่อเตรียมรับมือนะคะสองค่ะก็คือตรวจสอบบ้านเรือนของเราเองไปดูซิว่าสิ่งปลูกสร้างของเราอุปกรณ์ต่างๆของเราเนี่ยพร้อมใช้งานมากน้อยขนาดไหนถ้าเจอกับแรงลมพายุที่รุนแรงสามารถที่จะรับมือได้หรือไม่นะคะถัดมานอกจากตรวจในบ้านแล้วค่ะก็ต้องมาดูรอบๆบ้านด้วยสภาพแวดล้อมรอบๆบ้านของเรานะคะอย่างเช่นเรื่องของท่อระบายน้ำต่างๆถ้าฝนตกลงมาแล้วท่อระบายน้ำเนี่ยพร้อมรับมือหรือเปล่าหรือจุดที่อาจจะมีน้ำขังบ่อยครั้งตรงนี้ก็ต้องเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือด้วยค่ะ ถัดมาก็คือจัดเก็บสิ่งของให้มิดชิดนะข้อสี่นี้ก็คือเหมือนกับว่าเราน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าบ้านเราเนี่ยมีสิ่งของหรือว่า สิ่งปลูกสร้างอะไรต่างๆที่อาจจะเสียหายได้จากเรื่องของแรงลมหรือว่าน้ำฝนนะคะก็เตรียมรับมือเอาไว้อะไรที่อาจจะปลิวได้จากลมแรงๆก็เอามาเก็บไว้ให้มิดชิดนั่นเองค่ะห้าก็คือสำรวจสิ่งปลูกสร้างอันนี้เนี่ยนอกจากบ้านเรือนของเราแล้วก็ต้องดูสิ่งปลูกสร้างรอบๆด้วยนะคะใกล้ๆบ้านเรามีป้ายโฆษณาขนาดใหญ่มีเสาไฟฟ้า ที่ไม่พร้อมใช้งานหรือไม่ถ้ามีตรงนั้นเนี่ยก็รีบแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือบริษัทที่เป็นเจ้าของดูแลให้เขามาปรับปรุงแก้ไขก่อนที่พายุจะเข้ามาค่ะ หกก็คือเตรียมสิ่งของจำเป็นถ้าสมมติว่ามีการแจ้งเตือนแล้วว่าเดี๋ยวกำลังจะมีพายุเข้ามานะคะสิ่งที่เราควรมีในบ้านก็นี่เลยยาสามัญประจำบ้านและที่สำคัญที่ฉันคิดว่าควรจะมีก็คือไฟฉายค่ะเผื่อไฟฟ้าดับขึ้นมานะจะได้เตรียมตัวกันในการที่จะรับมืออาหารด้วยแล้วยุคนี้ที่จำเป็นก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ของโทรศัพท์มือถือเราค่ะเพื่อที่จะเตรียมแจ้งเตือนภัยหรือว่าติดต่อกับคนอื่นได้ด้วยนะคะ ถัดมาค่ะคุณผู้ชมพาไปดูเรื่องของการเตรียมความพร้อมรับมือเมื่อเกิดพายุฝนเมื่อสักครู่เนี่ยเตรียมก่อนฝนมาใช่ไหมคะแต่พอฝนมาแล้วรับมือกันยังไงบ้าง พอฝนมาให้หลบในอาคารที่มั่นคงแข็งแรงอันนี้ก็น่าจะเป็นข้อมูลที่ทางการเองก็แจ้งเตือนประชาชนเป็นประจำอยู่แล้วนะคะสิ่งสำคัญถัดมาก็คืองดเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงก็คือน้ำตกใกล้ๆทะเลหรือว่าบริเวณแม่น้ำที่อาจจะได้รับผลกระทบหรือว่ามีน้ำล้นตลิ่งได้ถ้าฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะ สามก็คืออยู่ห่างจากจุดเสี่ยงค่ะป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงป้ายรถเมล์ป้ายรอรถต่างๆที่อาจจะเกิดฟ้าผ่าลงมาได้อย่างเช่นที่ศรีสะเกษเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยมีพายุฤดูร้อนเนี่ยคุณผู้ชมแล้วก็คนก็ไปหลบกันในต้นไม้ใหญ่ปรากฏว่าฟ้าผ่าลงมานะคะแล้วก็มีคนได้รับผลกระทบจากฟ้าผ่าแล้วก็บาดเจ็บสาหัสต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะนี่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะที่นำมาฝากกันค่ะในการที่จะเตรียมพร้อมรับมือถ้าเรารู้ไว้ก่อนเตรียมตัวไว้ก่อนนะคะผลกระทบที่เกิดจากพายุก็จะลดได้น้อยลงค่ะคุณพลอย
ค่ะขอบคุณค่ะคุณแอมนะคะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก คุณจะไม่พลาดทุกรายการสดรวมไปถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ